หนึ่งในนี้จะเป็นมิสไทยแลนด์เวิลด์2023เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดที่อินเดียกับมิสวิลปลายปีนี้นะครับและชื่อที่ผมจะประกาศต่อไปนี้จะเป็นผู้ที่ครองตำแหน่งมิสไทยแลนด์เวิลด์2023นะครับขอเสียงประเบือเป็นกำลังใจให้กับ2ท่านอีกครั้งนึงครับเป็นสสาวที่ทำผลงานได้ดีมาตลอดทุกรอบจริงๆนะคะ ผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Thailand World 2023ได้แก่ M T W คนไหนคะ M T W อะไรดีครับอะไรดีครับอีกทีนึง MTW 09ครับคุณกัลนาโบเก้ Again> สดคำดีๆนะครับและขอเรียนเชิญคุณเกรซเดรวินชอร์มิสไทยแลนด์เบิร์ล2019สวมมงกุฎให้กับมิสไทยแลนด์เบิร์ลคนล่าสุดครับคุณขนมชาวินาบัวเจสวันนี้ขนมทำได้ ซึ่งนี่คือสายสะพายแห่งเกียรติยศนะคะที่รุ่นพี่อย่างพี่เกรซนะคะได้สวมให้กับ Miss Thailand World 2023คนล่าสุดของเราเธอจะเป็นตัวแทนของเวทีนี้และประเทศไทยไปประกาศความภาคภูมิใจบนเวที Miss World 2023เหน้าบอกตลอดว่ามงฟ้ามาแน่นะคะ ให้กำลังใจของเธอกับเส้นทางหลังจากนี้ด้วยนะคะยินดีด้วยจริงๆค่ะขนมเอาขอเสียงแฟนๆของคุณขนมหน่อยเอาอีต้องบอกนะครับว่าคณะกรรมการบอกว่าหนักใจจริงๆเลยนะครับในใ<ช>การเลือกผู้ที่ ได้รับตำแหน่งทุกตำแหน่งทั้ง3ตํตำแหน่งเลยนะครับใช่คะ่ะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าดีไม่แพ้กันจริงๆนะคะซึ่งขนมเองนะคะก็ทําได้ดีทุกรอบกิจกรรมจริงๆนะคะถ้าติดตามกันมาตั้งแต่วันแรกของการประกวดมิชชั i ลันเวิ r ด d 2023นะคะความตั้งใจความทุ่มเทของน้องที่ผ่านมานะคะวันนี้ออกดอกออกผลแล้วนะคะน้องจะเป็นตัวแทนของประเทศไทยไปทําให้ทุกคนได้ภูมิใจต่ออย่าลืมส่งแรงเชียร์ส่งแรงใจ ผลักดันน้องไปสู่จุดที่น้องต้องการด้วยนะ,ะคะขอบคุณคุณเกรซสบินทอนด้วยนะครับเอาชาวบุริกเกตทุกท่านขอเสียงให้กับมิสไทยแลนด์เวิลด์2023คนล่าสุดหน่อยครับงามอย่างมีคุณค่าจริงๆนะครับและลำดับต่อไปเชิญเฟิร์สวอล์ได้เลยครับคุณทารินา ช่อดอกไม้สวยๆนะคะของโ o d ด s ซ g n นะคะได้ออกแบบมาอย่างปราณีตนะคะเพื่อให้สวยงามเหมาะกับ Mesh Thailand World 2023คนล่าสุดของเราด้วยนะคะและก็เหมาะกับรอยยิ้มหวานของน้องขนมเจนาบัวเทสมากจริงๆนะคะรวมไปถึงชุดวาตทีสิ่งกุด้วยนะคะและ คูดจัว